ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องโปเนียวอ่านมังงะนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ เฮ้ย อิ่มจัง เดี๋ยวผมล้างจานเองครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าถ้วยจานของแตกแล้วก็ปวดหัวกว่าอีก เอ๊ะ ผมล้างจานเก่งนะครับ แต่ถ้าฉันทำแตกไปแล้วมันจะเป็นจานแพงขึ้นมา คงเป็นเรื่องใหญ่แน่ อืม คุณจูเทยังเหมือนจะมีคนโทรมานะครับ ตืดตืดตืด โทรศัพท์ผมอยู่นี่นะครับ เอ๊ะ อ๋อ ผมลืมโทรศัพท์ตัวเองไว้ในห้องนี่นะ ไม่น่าจะมีใครโทรมานะ อืม แปลกจัง ตูดตูดตูดอ้า อะไรน่ะ ไม่นะ เกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรไปครับ เออ นี่ จูแทยัง ฉันลืมส่งงานน่ะ เดี๋ยวฉันต้องรีบแล้ว ตึกตึก เดิมทีแล้ว บ้านหลังนี้ มันใหญ่โตและเงียบเหงาขนาดนี้เลยเหรอ บ้านที่อเมริกา มันกว้างขวางเกินเหตุ ส่วนบ้านนี้ที่เกาหลี ฉันก็หาบ้านที่ปลอดภัยเป็นหลัก และมีขนาดกำลังดีสำหรับอยู่คนเดียว แต่ที่นี่ก็กว้างไปแฮะ เสื้อผ้าที่เอามาซัก นี่มันกลิ่นของฮันโบรึม คุณจูแทยัง เออทำไมฮันโบรึม ฮันโบรึมเป็นใครกันแน่ เออถึงได้ทำให้ผมร้อนรุ่มขนาดนี้อ๋อฉันต้องบรรเทาลงด้วยสิ่งนี้ และขณะเดียวกันก็ทำให้อารมณ์ของฉันพลุ่นพล่านถึงขนาดนี้ด้วยเฮ้อนี่ฉันมีอารมณ์กับฮันโบรึมหรือว่า เสร็จแล้วส่งเรียบร้อยเหลือเวลาหนึ่งนาทีกดบันทึกได้อย่างหวุดหวิว เย่เย่ชัยชนะของมวลมนุษย์ เอ๊ะ ไม่รู้เป็นเพราะความเข้มข้นของพลังหยางหรือเปล่านะทำให้รู้สึกดีมากเลย ซุบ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 ดม แม้ว่าจะใช้สมาธิมากที่สุดในชีวิตแต่ก็ยังรู้สึกโล่งสบายอยู่ดี เอ๊ะ อืม ทำไมใจฉันเต้นแบบนี้ล่ะ คิดไปเองหรือเปล่า ตอนที่จูแทยังกอดฉันจากด้านหลัง ตอนที่เขามองฉันแล้วยิ้มกว้าง ตึกตัก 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 หัวใจของฉันเต้นเร็วกว่าปกติ ต้องหาแล้วตระระเตเต็ด มองใครบางคนแล้วใจเต้นตึกตักตึกตักค้นหา ฮะเป็นไปไม่ได้สาเหตุที่ทำให้ใจเต้นตุกตักทุกครั้ง ฮะ อย่าบอกนะ ว่าฉันชอบจูเทยังเหรอ จูเทยังไม่ได้ใจดีกับฉันเลยเขาใช้ข้อบกพร่องของฉัน เพื่อไม่ให้คนเข้าใกล้ตัวเองตระตักแตก เอ๊ะไม่เคยพูดชมกันแถมยังไม่เคยยิ้มให้กันด้วย คงจะถูกปากสินะครับกินเก่งเชียว เงอะ ไม่มีทางที่ฉันจะชอบจูเทยังได้หรอก ฮึม ก็มีแค่เซ็กกันไม่กี่ครั้ง แค่เขายิ้มให้กันครั้งเดียวแล้วจะทำให้ฉันชอบเขาขึ้นมาน่ะมันฟังดูไม่เข้าท่าเอาเสียเลยนี่นะ ฮึม ฉันต้องหาแล้วเพราะว่าการรักใครสักคน ผมรักคุณอุ๊ยตาย ผมรักคุณจนสามารถมอบหัวใจทั้งดวงให้คุณได้เลย เห็นร้องห่มร้องไห้ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งคราวนี้สารภาพรักได้สักทีโธ่ร้องไห้ไปด้วยเลยเอ๊ะอุ๊ยตายแล้วโบลืมเป็นเด็กเป็นเล็กดูอะไรแบบนี้ไม่ได้นะเข้าห้องไปเลย เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับจูเทยังเนี่ย ไม่มีอะไรแบบนั้นเลยเพราะงั้นไม่ใช่หรอก เฮ้ยแค่ฉันหลอกใช้จูเทยังต่อไปให้เหมือนกับที่เขาหลอกใช้ฉันก็พอ ปิดเครื่องจนกว่าอาการของฉันจะหาย